ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ หรือลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนี้เป็นอย่างไรนะคะ การงานธุรกิจการเงินความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ รีบมากนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ก็ดูได้เช่นกันนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ The Tower The Tower การเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ สี่ถ้วยนะคะ ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่น่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แล้วก็ เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยความสำเร็จ ฐานระดับชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้นนะ ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้นะคะ บางท่านอาจจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงกะทันหันนะกะทันหันนะ บางคนเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน บางคนเปลี่ยนแปลงเรื่องเงิน บางคนเปลี่ยนแปลงเรื่องธุรกิจ หรือบางคนเปลี่ยนแปลงเรื่องการโยกย้ายที่อยู่ นะคะ อาจจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่ให้ท่านต้องเปลี่ยนเกิดการกับเปลี่ยนแปลงกะทันหัน การเปลี่ยนแปลงเนี้ย จะนำพาไปซึ่งสิ่งที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ สิ่งที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม หรือแม้แต่บางคนเจอปัญหาอุปสรรค มันก็จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะ ถ้าสมมติว่าใครสูญเสียหน้าที่การงานธุรกิจอะไรหรือสูญเสียทรัพย์สินอะไรต่างๆไปนะ ถ้ามันเกินที่จะจัดการหรือควบคุมหรือ ที่จะดึงรั้งมันไว้อะท่านต้องปล่อยมันไปท่านต้องปล่อยมันไปนะคะมันจะมีสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนที่ดีกว่าเดิมชาวราศีสิงห์นะคะมันจะมีสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนที่ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วแต่นะบางท่านบางท่านอาจจะเปลี่ยนงานกระทันหันบางท่านอาจจะเปลี่ยนการทำธุรกิจกระทันหันหรือการเกิดเหตุการณ์ทางการเงินบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องใช้เงินก้อนหรือเปล่านะคะคือถ้ามันเลี่ยงไม่ได้อะมันก็ต้องใช้แต่พยายามปล่อยมันออกไปน้อยที่สุดหาวิธีจัดการนะคะปล่อยมันออกไปน้อยที่สุดนะคะแม้แต่ธุรกิจของท่านก็เหมือนกันนะคะบางท่านก็อาจจะมีการบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงจากทำธุรกิจมาทำงานบางคนเปลี่ยนจากงานมาทำธุรกิจนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในชีวิตของชาวราศีสิงห์นะคะการเปลี่ยนแปลงได้ไม่เท่ากันบางคนได้หลายเรื่องบางคนได้เพียงเรื่องสองเรื่องหรืออาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะในหน้าที่การงานระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆในหน้าที่การงานด้วยนะคะชาวราศีสิงห์ ใจเย็นๆมีสติมีสมาธิในการทำงานหรือทำธุรกิจโปรเจกต์โครงการใดก็ตามนะ พยายาม พยายามอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะอย่าตัดสินใจอะไรที่หุนหันพลันแล่นนะคะมันมีโอกาสผิดพลาดผิดพลาดแต่ผิดพลาดมันก็นั่นแหละมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะนะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงสูญเสียไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะดีขึ้นมีสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนที่ดีกว่าเดิมในเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจนะคะบางคนอาจจะตกงานกระทันหันแต่จะได้งานใหม่นะคะได้งานใหม่นะคะหรือบางคนสูญเสียเงินก้อนแล้วจะได้เงินก้อนใหม่เข้ามาแทนอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่อง ชาวราศีสิงห์ ในเรื่องนะท่านจะมีโชคลาภทางการเงินเป็นเงินก้อน เงินก้อนเข้ามานะบางครั้ง บางครั้งสูญเสียสิ่งหนึ่งได้สิ่งหนึ่งมาทดแทนนะคะดังนั้น ท่านอย่าเศร้าเสียใจกับสิ่งที่ท่านสูญเสียไป คือถ้าท่านถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นค่อนข้างเยอะอ่ะเป็นแสนเป็นล้านอ่ะท่านยังโชคดีกว่าคนในเป็นแสนเป็นล้านเยอะดังนั้นพอใจแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่นะคะพอใจกับสิ่งที่มีอยู่นะคะอย่าแบบบางครั้งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ไม่เหมือนคนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้ ท่านหารู้ไหมว่าท่านได้เยอะได้ดีกว่าคนอื่นนับแสนนับนับล้านเยอะมากนะคะถ้าโดยรวมแล้วถ้าเขารู้สถานการณ์ของท่านน่ะคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเขาจะอิจฉาในความเป็นอยู่ชีวิตของท่านด้วยซ้ำดังนั้นชาวราศีสิงห์หัดพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ไม่ว่างานธุรกิจการเงินความรักถ้าใจท่านเป็นสุขนะชาวราศีสิงห์ถ้าใจท่านเป็นสุขทุกอย่างมันก็จะมีความสุข นะคะถ้าใจท่านเป็นสุขโอกาสดีๆต่างๆมันจะเข้ามาหาท่านท่านจะเห็นมองเห็นแต่เมื่อไหร่ที่ท่าน ไม่เป็นสุขท่านจะมองไม่เห็นโอกาสที่ดีในงานในธุรกิจในหน้าที่การเงินความรักหรือเรื่องใดๆก็ตาม นะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดชาวราศีสิงห์เกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะทำใจแล้วก็ปล่อยวางยอมรับความจริงแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ลุยเดินหน้าต่ออย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้นะคะจงมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามามากมายมากมายนะคะแต่ถ้าท่านรู้สึกว่าไม่พอใจไม่มีความสุขนะคะเหมือนบางครั้งชาวราศีสิงห์ปล่อยพลังงานลบออกไปมากเกินไป ท่านก็จะเจอแต่เรื่องลบๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านปล่อยพลังงานบวกออกไปท่านก็จะเจอแต่เรื่องบวกๆเข้ามาในชีวิตอันนี้ก็เป็นกฎของแรงดึงดูดใช้กฎของแรงดึงดูดเป็นหลัก นะคะในการดำรงชีวิตเจอปัญหาอุปสรรคอะไรแย่ขนาดไหนก็ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็มีโอกาสได้ย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่แบบกระทันหันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบกระทันหันแต่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะชาวราศีสิงห์ส่วนเรื่องการเงินนั่นแหละ ถ้าบางคน ต้องสูญเสียเงินจะมีเงินก้อนใหม่เข้ามาบางท่านมีเหตุให้ต้องใช้เงินกระทันหันนะคะแต่จะมีเงินใหม่เข้ามาแน่นอนนะคะการเงินนี้จะมั่นมั่นคงมั่งคั่งนะคะ บางคนอาจจะมามีโอกาสมาจากโชคลาภด้วยเงินก้อนนะหรือบางคนอาจจะมาจากหน้าที่การงานธุรกิจแล้วแต่หรือบริวารผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะได้มาในทิศทางที่ไม่เหมือนกันได้มาในทิศทางที่ไม่เหมือนกันนะชาวราศีสิงห์บางท่านก็มีแผนที่จะทำนู่นทำนี่นะคะแต่บางครั้ง มันอยู่ดีอ่ะมันจะมีสถานการณ์มาบีบบังคับให้ท่านต้องตัดสินใจหรือทำอะไรแบบกระทันหันก็มีโอกาสนะคะดังนั้นพยายามใจเย็นๆมีสติมีสมาธิให้มากที่สุดนะคะการเงินมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆชีวิตทางการเงินของท่านค่อนข้างจะสุขสบายมากกว่าเดิม นะการเงินสถานการณ์เงินจะสุขสบายมากกว่าเดิมนะคะแต่ถ้ามีเหตุให้ต้องใช้เงินหรือเสียเงินพยายามปล่อยออกไปให้น้อยที่สุดจะดีที่สุดนะคะแต่การเงินจะดีขึ้นจะดีขึ้น นะคะแล้วก็จะชีวิตยกฐานระดับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ทางการเงินจะดีขึ้นมากกว่าเดิม ส่วนเรื่องความรัก ความรักชาวราศีสิงห์นะคะบางครั้งถ้าท่านไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันท่านก็อาจในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจการเงินอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในเรื่องความรัก คือชาวราศีสิงห์ให้จำไว้เลย นะ รักไหนที่มันไม่ใช่อ่ะมันมีเหตุให้ต้องเลิกลาหย่าร้างหรือจบในความสัมพันธ์แน่นอน <laughs> นะแน่นอนนะที่ไม่ใช่มันจะจบมันจะคัดออกไปคนไหนที่ไม่ใช่โชคชะตาจะบีบบังคับหรือมีเหตุให้ต้องจบในความสัมพันธ์เลิกลาหย่าร้างกันไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวมันจะมีโอกาสใหม่จังหวะใหม่ในเรื่องความรักเข้ามานะคะดังนั้น ถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่ไม่ว่าคู่แฟนหรือคู่แต่งงานนะคะพยายาม ถ้าคุณยังคุณยังคุณยังโอเคกับคนเนี้ยคุณรักกับคนเนี้ยคุณคิดว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหายากถ้าคุณสูญเสียเข้าไปวันใดวันหนึ่งคุณอาจจะเสียใจมากนะคะถ้าชีวิตคู่พยายามประคับประคองทนุถนอมน้ำใจกันนะคะพยายามทำอะไรก็ได้ให้กันมีความสุขนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันบางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตท่านก็จะหรือหรือทำมันสร้างมันให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยอย่าไม่ว่าคุณหรือคู่ใจเย็นในความสัมพันธ์ถ้าคิดว่าคุณและเขายังมีโอกาสที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ได้รักษาดูแล take care entertain ความสัมพันธ์ให้ดีแล้วจะไปต่อได้นะคะชาวราศีสิงห์หากใครเจอหากคุณรู้สึกว่าคุณเจ้าชู้เงียบ นะคะหยุดการกระทำนั้นซะหยุดการกระทำนั้นหรือแม้แต่คู่ของคุณก็มีโอกาสที่จะเจ้าชู้เงียบเช่นกัน <laughs> นะคะชาวราศีสิงห์มีโอกาสเจอคุณไม่เจ้าชู้เงียบเองก็อาจจะเจอคู่ของคุณเจ้าชู้เงียบถ้าถึงเขาเจ้าชู้นะคะแต่เขายังให้ความสำคัญทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณกับลูกอะไรเงี้ยหรือกับคู่ของคุณเป็นที่หนึ่งตลอดถ้าคุณยังไม่ได้ซีเรียสในความสัมพันธ์คุณก็ไปต่อได้คุณก็ไปต่อได้นะคะแต่ถ้าคุณซีเรียสอ่ะคุณจะไปต่อยากในความสัมพันธ์นะคะ ยิ่งใครที่แบบโดยเฉพาะแต่งงานกันแล้วนะคะบางครั้งอ่ะคู่ของคุณเขาเจ้าชู้เงียบบางครั้งคุณก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะถ้าแค่เขาดูแลลูกดูแลคุณทุกอย่างความรับผิดชอบเขายังโอเคในเรื่องคุณกับลูกอยู่อะไรเงี้ย ถ้าคุณไม่ยึดติดมากคุณก็จะมีความสุขแต่ถ้าคุณยึดติดคุณก็จะเป็นทุกข์ในเรื่องความรักนะคะก็มีอาจจะมีเหตุประมาณนี้ด้วยไม่คุณก็เขาอาจจะเจ้าชู้เงียบนะถ้าเป็นที่ตัวคุณคุณคุณจบซะหยุดซะแล้วชีวิตคู่คุณจะมีความสุขแฮปปี้มากขึ้นชาวราศีสิงห์นะคะ ส่วนคนโสดคนโสด นะคะ ถ้าคุณถ้าคนคนไหนชาวราศีสิงห์ที่เป็นโสดอยู่แนะนำให้เป็นโสดไปก่อน นะคะช่วงนี้แนะนำให้เป็นโสดไปก่อนอย่าเพิ่งไป เรียกอะไรหาเหาใส่หัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ใช้ชีวิตเป็นโสดไปก่อนมีความสุขกับหน้าที่การงานธุรกิจกับคนรอบข้างไปก่อนอย่าเพิ่งคิดที่จะไขว่คว้าใครนะคะชาวราศีสิงห์เป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีอะถึงเข้ามาก็อยู่ด้วยกันไม่นานหรือไม่สัมพันธ์พยายามพยายามไม่ต้องไปดิ้นรนเรื่องความรักนะมีความสุขกับตัวเองให้ได้หาความสุขกับตัวเองให้ได้ก่อนสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะแล้วคุณถึงจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่ถึงคุณมีคนเข้ามานะคะชนโสดจะเจอคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้เงียบ นะถึงมีใครเข้ามาคุณก็จะเจอคนเจ้าชู้เงียบนะคะเขาเหมือนเขารักคุณเขาอาจจะมีคุณเป็นที่หนึ่งก็ได้แต่เขาอาจจะมีสองสามตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะในความสัมพันธ์คนโสดระวังนะคะคือถ้าคุณรู้คุณไม่ซีเรียสคุณก็คุยคุยไปก่อนก็ได้ไม่ต้องไม่ยังไม่ได้ซีเรียสอะไร นะคะแต่ถ้าคุณซีเรียสคุณควรจบซะมันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ในความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์คุณจะมีเซนส์มีเซนส์ว่าเอ้ย เขามีเราก็จริงเป็นที่หนึ่งก็จริงเขาอาจจะมีที่สองที่สามตามมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าคุณซีเรียสคุณอย่าอย่าไปทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะไม่ต้องไปต่อในความสัมพันธ์อยู่เป็นโสดมีความสุขกับหน้าที่การงานแต่ถ้าคุณโอโอเคเรื่อยๆก่อนยังไม่ได้ซีเรียสอาจจะไว้คุยแก้เหงาแก้เครียดหรือไว้เพื่อไปเป็นเพื่อนเที่ยวกินข้าวทำกิจกรรมอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าคุณไม่ซีเรียสคุณก็ไปต่อได้ถ้าคุณซีเรียสคุณอย่าอย่าไปต่อมันจะเป็นทุกข์มันจะทรมานนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์หมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิ เจริญภาวนาแผ่เมตตานะ สิ่งเหล่านี้ที่ท่านทำมันจะยกฐานดวงชะตาของท่านให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะจากจะพบสิ่งที่ไม่ดีมากอาจจะทุเลาเบาบางหรือกระทบชีวิตเนาะท่านน้อยมากนะคะคลิปนี้ขอให้ ชาวราศี สิงห์ทุกท่านโชคดีนะคะ ช้าแต่มั่นคงแล้วก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ บางสิ่งมันนำไปสู่ความมั่นคงอะประมาณนี้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ